ก็คลิปนี้นะครับเนี่ย
พอพอ
ต้มเครื่องใน ไงไงครับต้มเครื่องในหมูครับต้มแซ่บหมูนะครับนี่ กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่องอาเจ็กเก้าสิบเอสนะครับผมเจกกวนอูครับวันนี้เข้าบ้านนะครับก็จะวุ่นวายหน่อย
แม่หมด แม่หมด เอาหมดเอาหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวหั่นแล้วทุบ
นี่นะครับ ผมไปได้นี่มาครับเครื่องในหมูเครื่องในหมูแบบต้มแล้วนี่ครับ
พอ
เชื่อไหมเพื่อนๆถาดเนี้ยเจ็ดสิบบาทนะครับเพื่อนๆโคตรถูกเลยนะครับตลาดบางบอนนะครับฝั่งตลาดลาวนะครับเพื่อนๆพอดีผ่านมานะเดี๋ยววันนี้เรามาดูด้วยกันครับบ้านผมมีอะไรกินกันนี่จะมาทำให้ตาทีกินนะหน่อยตาทีชอบนะครับผมทุบ เครื่องวันนี้ก็มีพริกนะครับนี่มีเครื่องในต้มแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตุ๋นให้เปื่อยนะครับนี่มีเครื่องต้มยำนะครับ
ไว้ข้างล่างก่อน
อ่ายายเทืองยกต้มหน่อไม้หนีไปแล้วนะครับเนี่ยยายเทือง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ผักกินบ้านละมี
ทุบตะไคร้นะครับทุบทุบตูดตะไคร้นะครับ ก็พันๆนะครับ เดี๋ยวเอาลงหม้อเราขึ้นหม้อไว้แล้ว นะน้ำครึ่งหม้อนะครับไอ้นั่นโลนึงนะครับ
หนึ่งพัน
เจ็ดสิบบาทโลนึงถูกนะแม่นะเจ็ดสิบ แล้วไม่มีกลิ่นด้วยใช้ได้เลย
ทำสะอาด
อ่าทำสะอาดสะอ้านเลยนะครับพันแล้วครับใส่มาแล้วนะ
สองพัน
อ่ะ เครื่องตะไคร้ลงมาแล้ว
หัวข่า มะกรูดฉีกฉีก
เรามาดูกันครับตอนกลิ่นออกแล้วกันนะครับ
ฉีกฉีกใบมะกรูด
ก็เดี๋ยวเราใส่เกลือลงไปก่อนเลยนะครับเพื่อนๆอ่านี่ ใส่เกลือลงไปก่อน นะครับอย่างแรกเลย ไม่เดือดเลยอ่ะ
มาใส่
อ่านี่ของผมไม่รอเดือดนะครับเดี๋ยวจะใส่เลยแล้วไม่คนนะครับ แล้วก็ปล่อย นวดไปนะครับตุ๋นไปต้มหอมๆผมใส่เกลือลงไปแล้วนะครับ ปิดเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหนึ่งที อ่านี่ประมาณนี้นะครับใส่ไปแล้วก็ปิดเลยครับเดี๋ยวรอตอนเดือดนะครับเรามาดูด้วยกัน ก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามากินข้าวกันที่บ้านนะครับ ด้วยความคิดถึงนะครับไม่ได้ความหิวหรอกกินข้าวบ้านเนี่ยมันเป็นด้วยความคิดถึงนะครับมีไหมครับที่ว่าเพื่อนๆกินข้าวที่ไหนก็ไม่รู้สึกแบบ อิ่มหรือว่าถูกใจเหมือนอย่างที่เรากินที่บ้านถึงแม้จะเป็นไข่เจียวก็ตามนะครับนี่ตำพริกกันแล้วเดี๋ยวเรามาปรุงแยกกันนะครับนี่ส่วนอันนี้ก็เปื่อยแล้วนะครับนี่เดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาปรุงแยกในชามครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับมาเดี๋ยวมากินด้วยกันครับผม โอ้โหเพื่อนๆโคตรหอมเลยอยากให้เพื่อนๆมายืนตรงนี้นะครับลองชิมน้ำหน่อย
ไฟอ่อนไปป่ะ
ชิมน้ำหน่อย
เขาหลีเขาหลี
อืมนี่หรี่ไฟไว้พ่อมาชิมน้ำ
ใช่เพราะมัน
มาชิมน้ำ
มันอ่อน
สุธี
มาชิมน้ำ
อ่ะอ่ะอ่ะ
สุธีเอาถ้วยมาให้ใบ
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้เปื่อย
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน เป็นไง เป็นไง
เอาเอาไฟอย่างเงี้ย
เป็นไง
เออ
น้ำเป็นไงล่ะให้ชิมนะแล้วก็ไม่บอกเลย
เออเออเออ ก็พอดีแล้ว
เออคือพอดีอ่อนแก่หรือยังไง
เออนี่แหละจะจะมันจะได้เคี่ยวอ่าดีแล้ว
อ่ะเนี่ย แม่ผมไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวเคี่ยวกันเคี่ยวให้มันนั่น
หนูว่าอ่อนไหมเนี่ยแม่อะ
โอ้โห แมว
ลองชิมลองชิม
นี่
หืม
พริกไม่ละเอียดเลยนะ
ตำใหม่ตำใหม่ตำ
เอานั่นแหละแม่ก็ยิ่งแหลกยิ่งเผ็ดนะก็ไม่กินเผ็ดกันไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ให้มันแหลกมันจะได้
อืมพอใช้ได้แล้วอ่ะ
แซ่บๆ
อ่าใช้ได้แล้วเอาเอาอ่ะ
ใส่ชูรสไปยัง
ยังไม่ได้ใส่นี่ใส่เกลือกับไอ้ซีอิ๊วขาว
อ๋อ ไม่น่ามันขาดอะไร ไม่น่าไม่ตำไม่ละเอียดขาดผงนัวลงไป
อ๋อขาดผงนัวเหรอ อ่าอ่าอ่าผงนัวผงนัว
ไม่น่ามันถึงได้ไม่อร่อย
อ่าตาทีมาใส่ผงนัวลงไปอร่อยเพราะตาทีเลยเนี่ย
เออ นี่ว่ามันขาดอะไร
อ่ะอ่ะ
อือ โอ้โห
อร่อยเพราะตาทีเลยนะครับเนี่ย
นี่ว่ามันขาดอะไรเคี่ยวมันไฟ
อ่ะนี่ของชอบเขาเลยนะครับลงมือมาเลยไหนลองชิมอีกทีเป็นไง
โอ้นี่ไม่ได้หั่นชิ้นเล็กเหรอ
อู้นี่ก็เล็กแล้วไงเขาก็หั่นมาให้แล้วไง
โอ้
นี่ก็ไม่ใหญ่เนี่ย
เนี่ยปอดเนี่ยอร่อย
อืมนะ
ปอดปอดมันน้อยอ่ะ
ตาทีชอบนะครับ
ชอบปอดมัน
ของชอบตาทีครับ
เนื้อมันกันนะชิ้นใหญ่
หอมฉุยเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวไปกินด้วยกันนะครับ
อ่อนเกินมันจะไม่เปื่อยเนี่ยขนาดนี้
ฮะ ไอตอนนี้มันยังไม่นั่นหรอกเดี๋ยวเย็นๆน่ะไอหม้อเนี้ยเย็นๆน่ะพ่อน่ะจะได้แบบเปื่อยๆอ่ะ
ไม่ไม่เปื่อยหรอกอุ่นแล้วก็กินไม่
เพราะเดี๋ยวหนูตักกลับบ้านก็ถ้วยเดียวแหละ
เคี่ยวเคี่ยวก่อนเคี่ยวก่อน
เคี่ยวเคี่ยวนะครับแม่ผมกำลังเอาพริกออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะปรุงกันแล้ว นะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไอ้เนี่ยเคี่ยวก่อนอย่าเพิ่งกิน
ฮะ
เคี่ยวให้มันเปื่อย
กินห้ามอีกอย่าเพิ่งกิน
อันนี้มีสั่งเลยอันนี้ของชอบเขานะเมนูเขาเลยเนี่ย ยายเทืองปรุงเครื่องนะครับ
อันนี้ไม่มีอะไรมีมะนาว มะนาวกับพริกสองอย่าง
มะนาวกับพริกนะครับเพราะเค็มเราใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวไว้ตัก ไว้ตักใส่ในถ้วย
กระเทียม กระเทียมนิดนึง
อันนี้หนูมีตะกร้าด้วยนะแม่
ตะกร้าอะไร
เป็นรูปรถตะกร้า เขาให้หนูแปะลิงก์มั้ง
อืมเขาก็ให้แม่แปะแม่ขี้เกียจแปะ
ยังทำไม่เป็นนะเด็
แปะก็ต้องไปเข้าไปเชื่อมกับ
นี่
Shopee ด้วยไม่ใช่เหรอ
อืมนี่มะนาวกี่ลูก
สี่สองลูก
สองลูก
พอแล้ว ลูกใหญ่
ชามเดียวไม่พอหรอกนะเนี่ยเดี๋ยวต้องมา
มีมีเพื่อนแม่อยู่คนก็
เป็นไงเปื่อยไหมแม่
ไม่เปิด
อันนี้เมนูแรกของเรานะครับนี่เครื่องในหมูลวกจิ้มนะครับ
ลวกจิ้มอร่อยอร่อย
ลวกจิ้มนะครับแล้วเดี๋ยวมีต้มล้างคอนะครับ มีคนไม่รอ
อ่ะมึงลองดิ
อันนี้ <laughs> มีคนไม่รอเอาพ่อลองเลยลองเลยลองเลยบอกหนูหน่อยว่าเปื่อยไหม ไงอันนี้เมนูลวกจิ้มนะ
นี่นี่หนังมันเหรอ
อันนี้ไส้ไงไส้ไส้ใหญ่มันไง นะ เป็นไง อืม
อันนี้เปรี้ยวปี๋แม่ง
เปรี้ยวเด็กเขาไม่ได้ใส่ไอ้นี่นี่พ่อจิ้มผิดถ้วยนี่
ปลาไม่หลับ แล้วปลาไม่ต้มมาแล้ว
รู้ว่าอันตราย
ไม่มีกลิ่นเลยหอม
บางที
เอออร่อย
โอ้โหนี่พ่อผมสดใจเลยนะครับ
บางทีเขาล้าง
อร่อยใช้ได้แล้วเนี่ย
นะเดี๋ยวเราดูตักใส่ถ้วยกันดีกว่าครับผม แหมเดือดปุดๆกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆโอ้ยแล้วนิ่มปล่อยเลยเมื่อกี้นะพ่อเอาไส้มาตัดกินนะครับ นี่แม่ผมกำลังซอยผักชีเลยนะครับนี่โดยมีจอมบงการอยู่ข้างนะครับบงการอยู่เดี๋ยวยาวไปหั่นยาวก็ไม่ได้นะครับต้องหั่นสั้นพอดี นี่เป็นไงครับ อืมหอมฉุยหอมฉุยน้ำลายไหลหมดแล้วนะครับเพื่อน
ไปเตรียมกับข้าวเลยเตรียมข้าวเลยไปกิน
เอาแล้วนะครับเพื่อนๆแม่ผมเริ่มแล้วนะครับพ่อผมไม่ไหวแล้วคั่งนะครับตักข้าวรอแล้วครับ อื
ใจแล้วกับข้าววันนี้
ม
ปอดเปิดอะไรต่างมาเฮ้ยมันชิ้นใหญ่ไหมครัวแต่ไกล
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับพ่อผม
วางไว้ก่อน
ไม่ใหญ่หรอกพ่อมึง
ไอ้ที่เขาเน้นเรื่องชิ้นใหญ่เพราะฟันเขาไม่ค่อยดีนะครับเขากลัวว่ามันจะเคี้ยวไม่ขาด
ฟัน ฟันไม่ดี
แต่อันเนี้ยรู้สึกค่อนข้างเปื่อยแล้วนะครับปรุง
อ้าวมา
วางไป
แล้วนะครับ
จะปรุงแล้วนะ
ลงไปอ่ะใส่น้ำนี่ลงไป
อื ม
น้ำ
ใส่พริกกับน้ำไอ้นี่ลงไป
เค็ม ชิมดิ ขาดอะไร
ใครกินใครชิมเอาเอง
อ่ะอ่ะอ่ะมึงมึง
อ่ะแม่ไม่กินเหรอ
ไม่เอาแม่อิ่มอยู่
อ่ะ
อ่ะแล้วไม่กินพร้อมกันไปเลย
อ่ะพอพออ่า
ไม่เอาอิ่มเมื่อตะกี้
อ่ะถ้วยนี้หนูกับพ่อสองคนเหรอพ่อชิมเนี่ยงั้น
เออ ชิมไอ้ช้อนไปไหน
คิว ซี ครับ คิว ซี ให้ คิว ซี เทสกัน
เช้ามายังไม่ทำงานเลยสักอันเลยมัวแต่ยุ่งแต่เรื่องกับข้าว
เป็นไง
ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเท่าไหร่
ขาดอะไร ไม่เปรี้ยวอ่อนมะนาว
เค็มไหมเค็มไหม
ไม่ไม่เปรี้ยวไม่เค็ม
อ่าใส่ไปคราวนี้ก็ให้มาปรุงข้างนอก
อืม
เอามา มะนาว
นั่นไงข้างบนเนี่ยถ้วยขาวมีอีกเนี่ย
มะนาวมีไหมมะนาว มะนาวมีไหม
ถ้วยขาวไงถ้วยขาวข้างบนน่ะ
มะนาวนะ
อ่านั่นน่ะ นั่นแหละราดเลย
นี่อะไร
น้ำมะนาวอ่ะ
มะนาว
นี่เปรี้ยวเหรอแล้วอันนี้อ่ะ
มะนาวพริกใช่ใช่ ใส่ลงไปใส่ลงไปมะนาวพริกนั่นน่ะ
แล้วถ้วยนี้อ่ะ
เอาแค่ตรงนี้เอาแค่ตรงนี้
<laughs> เอาน่ะ เป็นไงเป็นไงชิมก่อนชิมก่อน นะ หลายช้อนแล้วเดี๋ยวมันจะเลยป้าย เป็นไงพ่อ
อ่ะพอ
อ่ะได้เรื่องแล้วล่ะพอชิมหลายรอบนะครับ
อ่ะไป
ไปกินข้าวด้วยกันครับเพื่อน
ไป เอา
ๆนี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
ลองมึงกินได้ได้ไหม
ผม กับพ่อนะครับเนี่ยลาเพื่อนๆกันไปด้วยนี่นะครับ ต้มเครื่องในหมูนะครับเปื่อยๆนะครับกินข้าวด้วยกันนะครับเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ